ได้ครับ มีแถลงด้วย แถลงแถลงก็ไม่ก็ไม่ไม่ได้กำหนดแถลงแต่ถ้านักข่าวให้
การยังไง ได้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 คุยเรื่องยังไงบ้างคะ
เออคือ อ่ะฮะคือคืออย่างนี้
เรื่องยาเสพติดก่อนแล้วกันตอนนี้มา
อ่าไม่ไม่คือเรื่องยาติดมีเลขาธิการปปสอยู่ข้างในคืออย่างนี้นะครับเอ่อก็วันนี้เอ่อท่านนายกก็ พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมยัง
ได้ทีเดียวเลย ได้ครับได้ครับ
พร้อมยัง
นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้พร้อมกันเดี๋ยวบอกให้
เมื่อกี้หอบแฟ้มเฟิ้มอะไรไป
ครับครับครับ
ไม่ได้ถือออกมาเลย
อ่า
ข้อมูล
ข้อมูลข้อมูลครับ
ให้ไปหมดแล้วใช่ไหม
ข้อมูลครับ
อ่าเหลือช่องไหนอีกคะ พร้อมยัง
พร้อมครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้มีการหารือกับท่านนายกเรื่องกำนันนกด้วยไหมครับ
ได้ได้ได้
ใช่ครับ ก็วันนี้ที่ท่านนายกท่านเป็นห่วงอยู่นะครับนะฮะแล้วก็ท่านท่านท่านให้แนวทางนะครับนะก็มีอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเรื่องการท่องเที่ยวที่นโยบายของรัฐบาลนะครับจะให้มีฟรีวีซ่านะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยถ้าถาม ความเห็นในส่วนของหน่วยงานความมั่นคงก็คือในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะส่วนนี้ ผมเองก็มองว่าเป็นเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศเป็นอย่างมากนะเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้ขั้นตอน การที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขาไม่เดินทางเข้าประเทศไทยในฐานะผมเป็นอดีตผู้จัดการตมนะครับมันก็ ปัญหาเรื่อง ความขั้นตอน ความยากลำบากในการเดินทางเข้าประเทศ การคอร์รัปชันนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ การที่เปิดให้มีฟรีวีซ่านะครับนะก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางเข้าประเทศได้สะดวกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยผมต้องลงไปกำกับเนี่ยก็คือ การเพิ่มมาตรการความปลอดภัยนะครับความมั่นคงแข็งแรงต่างๆซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น จาก แนวคิดของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับในเรื่องการให้มีฟรีวีซ่าเนี่ยก็จะส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องจักรสำคัญของประเทศไทยเนี่ยขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็วนะเราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ยโดยคนจีนเนี่ยมันน้อยมากนะครับนะก็เกิดจากการประสบปัญหาเรื่องอุปสรรคต่างๆนะการเดินทางเข้าประเทศนะที่ยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นการฟรีวีซ่าเนี่ยก็จะส่งผลทำให้การเดินทางสะดวกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการรองรับหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะตำรวจนะครับวันนี้เราก็มีการปราบปรามโดยเข้มงวดอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองก็จะไปเน้นย้ำกำชับในส่วนเรื่องความปลอดภัยนะซึ่งเป็นหน้าที่หลักของตำรวจนะครับนะเพื่อจะรองรับ นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการให้มีฟรีวีซ่านะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้ โรงแรมร้านค้านะร้านรวงต่างๆนะครับนะของประชาชนเนี่ยกลับมาฟื้นอย่างรวดเร็วเพราะเราต้องเข้าใจว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยและเป้าหมายการเดินทางของคนจีนที่มาเมืองไทยเป้าหมาย หลักก็คือประเทศไทยนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ท่าน ที่ท่านเป็นห่วงและที่ท่านให้นโยบายนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านเป็นห่วงนะครับก็คือเรื่องการปราบปรามมาเฟียผู้มีอิทธิพล นะครับแล้วก็เรื่องการให้ความเป็นธรรมตำรวจนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปราบปรามมาเฟียผู้มีอิทธิพลนะครับต่างๆท่านเน้นย้ำนะครับนะแล้วท่าน เป็นกังวลนะครับว่าปราบปรามแล้วเนี่ยต้องปราบปรามให้ถึงที่สุดนะเรื่องการฮั้วประมูลในพื้นที่ต่างๆมีไหมนะครับอยู่ๆกำนันนกเนี่ยมีเงินถึงขนาดเป็นพันๆล้านภายในห้วงเวลาไม่กี่ปีนะครับแล้วมีตำรวจไปห้อมหน้าล้อมหลังนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านเน้นย้ำเรื่องการปราบปรามมาเฟียผู้อิทธิพลทุกพื้นที่นะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองก็รับ แนวทางตรงนี้มาที่ท่านเป็นกังวลนะครับก็เดี๋ยวในฐานะรับผิดชอบงานปราบปรามสืบสวนก็จะลงไปกำกับในพื้นที่นะครับให้มีความให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นมีความปลอดภัยนะแล้วตำรวจเนี่ยจะต้องไม่เป็นไม้ค้ำยันนะของผู้มีอิทธิพลเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสองประเด็นนะครับที่ท่านได้เป็นกังวลนะครับ
เรื่องกำนันนกคือเอ่อท่านนายกกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมครับเรื่องนี้
วันนี้ท่านก็เป็นกังวลนะท่านเป็นห่วงนะท่านห่วงใยในเรื่องของการขยายผลต่างๆท่านก็มีแนวทางที่จะให้ขยายผลให้ถึงที่สุดนะครับนะถึงจนถึงตัวสุดท้ายนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องในเรื่องของการเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างเดียวนะครับเรื่องของการทุจริตต่างๆในพื้นที่การฮั้วประมูลการได้งานต่างๆนะครับก็ต้องลงไปดูให้หมดนะครับในส่วนนี้นะฮะ ว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างนะฮะในส่วนนี้
จะมีการออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับตำรวจหรือว่า
เพิ่มเติมจากหกคนอีกไหมคะ
คนที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการเพิ่มเติมไหมครับ
ก็วันนี้กำลังสอบอยู่นะครับนะก็เมื่อสักครู่นี้ก็กราบเรียนท่านไปแล้วว่าถ้าสอบสวนท่านท่านเน้นให้ความเป็นธรรมนะครับก็ถ้าก็เรียนท่านนะฮะว่าเราสอบ อย่างท่านเน้นให้สอบสวนอย่างตรงไปตรงมานะครับวันนี้เราก็จะสอบสวน โดยชัดเจนถ้าสอบสวนแล้วพบว่าใครเป็นผู้กระทำผิดก็จะดำเนินการขอมาต่อศาลออกหมายจับต่อไปเดี๋ยวช่วงเย็นๆฮะถึงถึงจะทราบ
แต่วันแต่ที่แน่วันนี้เนี่ยจะมีออกหมายจับเพิ่มเติมจากหกคนที่ออกไปเมื่อคืนใช่ไหมคะพี่โจ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเย็นนี้นะครับนะขอดูเย็นนี้นะ
และตำรวจสามนายที่เกี่ยวข้องกับการบอกมีบอกให้เอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งน้ำอันนี้คือเราได้จะตรวจสอบยังไงเพิ่มไหมคะ
อ๋อตัวเซิร์ฟเวอร์เรากู้มาแล้ว
อ่าได้ภาพครบสมบูรณ์เลยไหมคะตอนนี้
อ่าตัวเซิร์ฟเวอร์สามารถจะกู้ได้เอ่ออย่างนี้เราจะใช้เวลา สามสี่ วันนะครับอ่าเซิร์ฟเวอร์ถึงจะเปียกน้ำเนี่ยเราเมื่อวานเราทำให้แห้งแล้วนะแล้วก็สามารถจะกู้มาได้อย่างสมบูรณ์อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ
ตอนนี้ในเรื่องของทรัพย์สินบ้านกำนันนกนี่ต้องต้องอายัดหรืออะไรยังไงไว้ไหมคะ
เอ่อวันนี้ยังไม่ได้อายัดเพราะว่าทรัพย์สินเนี่ยยังไม่เข้าเรื่องความผิดนะครับแต่ว่าเราตอนนี้ ผมได้เอกสารมาส่วนใหญ่แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวจะดูเรื่องการฮั้วประมูลอะไรต่างๆถ้าพบว่ามีการฮั้วประมูลนะครับก็จะเข้าความผิดฐานฟอกเงินนะเข้าความผิดในเรื่องของการยึดทรัพย์ต่างๆนะครับอันนี้เราถึงจะสามารถใช้มาตรการการยึดทรัพย์ได้นะครับ ครับผม
งานนี้ก็คือต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องรับผิดชอบอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับเจ้าที่ตำรวจที่คืออย่างนี้ครับในหลักของกฎหมายนะครับนะก็ถ้าเป็นเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับนะการการไม่รักษาที่เกิดเหตุนะการทำลายวัตถุพยานพยานหลักฐานนะครับนะในในตำรวจก็อยู่มันจะมีอยู่สองสามกลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือเกิดเหตุวิ่งแล้ววิ่งหนีเลยนะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับอันนี้ก็ละเว้นหน้าที่แน่นอนนะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มร่วมทำลายพยานหลักฐานร่วม พากำนันนกหนีอันนี้กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเราออกหมายจับไปบางส่วนแล้วนะครับและกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มนี้เป็นคนพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
นะกลุ่มนี้ไอ้บุคคลที่พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเนี่ยอันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมเขานะครับนะเพราะฉะนั้นจะมีอยู่สามกลุ่มเป็นหลักนะครับก็เดี๋ยวความชัดเจนต่างๆเนี่ยนะก็จะมีมากขึ้นทุกวันนะครับนะเพราะว่าวันนี้ก็เริ่มสอบตั้งแต่สิบโมงนะฮะก็จะเสร็จเมื่อเมื่อคืนก็ ประมาณตีสองตีสามนะครับกว่าจะเสร็จ
เห็นบอกว่าสองสามวันนี้เรื่องทุกอย่างน่าจะจบอันนี้คือมันจะเรียบร้อยเลยไหมคะพี่โจ๊กเพราะว่าชื่อตำรวจแต่ละคนก็ดูแล้วก็ ระดับใหญ่ทั้งนั้นเลย แล้วก็เกี่ยวกับภาคเจ็ดทั้งนั้น
ครับครับครับ ครับครับ คือตำรวจโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นภาคเจ็ดกับเป็นกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือตำรวจทางหลวงนะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับถ้าเปรียบเทียบกับคดีของแอมแล้วก็เอ่อก็เอ่อง่ายกว่าเยอะนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะพยานหลักฐานมันนิ่งนะครับนะแล้วก็ผู้ต้องหามันนิ่งอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยเดี๋ยวเมื่อเราไล่เส้นทางการเงินไล่กล้องต่างๆก็ก็จะครบแล้วก็ผมต้องเรียกว่าก็จะใช้เวลามาสักอาทิตย์หนึ่งนะครับนะก็จะสมบูรณ์นะครับ
มี
ส่วนตัวกำนัน
มีกระแสเรื่อง
มั่นใจไหมคะว่าตำรวจด้วยกันจะให้ข้อมูลกับเรา
นกนี่คือยังไม่
เอ่อตำรวจด้วยกันเนี่ยเอ่อในคราวแรกเนี่ยนะครับตำรวจก็โกหกหมดนะครับนะก็เหมือนที่ผมเรียนว่าเอ่อโกหกก็โกหกไปไม่เป็นไรนะครับแต่เรามีเอ่อมีการสอบสวนมีการสืบสวนนะครับมีข้อมูลที่ชัดเจนอยู่แล้วจึงสามารถทำให้ศาลเนี่ยอนุมัติหมายจับได้อย่างรวดเร็วเมื่อวานนะครับเพราะศาลเชื่อในพยานหลักฐานนะครับ
มีประเด็นเรื่องส่วยด้วยครับ อย่างส่วยกระต่ายที่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาอย่างเงี้ยครับเอ่อมีจะมีการสอบไปถึงตรงนี้ด้วยไหมครับ
สอบหมดครับเอ่อนะฮะเอ่อก็ต้องสอบทั้งทั้งเรื่องส่วยเรื่องการฮั้วประมูลนะวันนี้ทุกประเด็นที่สังคมตั้งคำถามเนี่ยต้องสอบหมดนะครับ
ตอนนี้เรื่องที่พูดคุยกันในโต๊ะนี่เรื่องส่วยเป็นเรื่องประเด็นหลักนะครับ นอกจากเรื่องเรื่องตำแหน่งโยกย้ายตำแหน่ง
เมื่อกี้ท่านนายกท่านท่านไม่ได้พูดถึงประเด็นเรื่องส่วยนะครับแต่เพียงแต่ว่าท่านเป็นท่านท่านเป็นห่วงนะครับในเรื่องของการ ท่านมองว่าในเรื่องของกลุ่มมาเฟียผู้มีอิทธิพลนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านมีความตั้งใจที่จะปราบ มาเฟียผู้มีอิทธิพลถอนรากถอนโคนให้หมดนะครับนะเพื่อจะให้ตำรวจเนี่ยกลับไปรับใช้ประชาชนนะครับนะเมื่อสักครู่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้บอกว่าตำรวจเนี่ยต้องไปอยู่กับประชาชนนะครับแต่ไม่ใช่ไปอยู่กับมาเฟียไปอยู่กับผู้มีอิทธิพลนะครับเมื่อสักครู่ท่านก็ กำชับในลักษณะนี้นะครับ
พี่โจ๊กหกตำรวจหกคนเมื่อคืนนี่คือสารภาพ
สารภาพทั้งหมดหมดหมดครับหมด
หมดเลยใช่ไหมคะตรงกันไหมคะ แต่ละคน
ตรงกัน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 
มีการเล่าตรงกันหมดเลยไหมคะ ตรงกันไหม
ตรงกัน
ก็คือ
คะว่า กำนันนกเป็นคนสั่งการ ตรงนั้น
อ่าเรื่องนี้มีการให้การตรงอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นคนสั่งการนะครับอันนี้กำนันนกสั่งการเลยชัดเจนนะครับ
ตอนนี้เป็นข้อสงสัยว่าเรื่องประเด็นหลักที่กำนันนกพูดกับเอ่อสารวัตรสิวเนี่ยเป็นเรื่องส่วยกันแน่หรือว่าเป็นเรื่องของโยกย้ายตำแหน่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ประเด็นหลักคือไม่ใช่เรื่องส่วยนะเป็นเรื่องของการขอตำรวจนะแล้วไม่ให้นะก็เอ่อก็สั่งยิงนะครับก็พูดง่ายๆว่าเหิมเกริมนะครับก็อยู่อย่างนี้มานานนะครับก็ผูกพันกับตำรวจในพื้นที่มานานนะจนกระทั่งเหิมเกริมนะครับนะเพราะนั้นวันนี้ก็ต้องเอ่อต้องล้างบางเสียทีนะครับนะครับผม
ประเด็นเรื่องส่วยลูกกระต่ายเขาบอกอาจจะมีการเชื่อมโยงไปถึงระดับรองผู้บัญชาการ
โอเคนะ
อันนี้จะกังวลไหม
คือก็ไม่ได้กังวลวันนี้ก็ต้องเรียนตรงว่าถ้าเชื่อมโยงถึงใครก็ดำเนินคดีหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะครับวันนี้ ก็เหมือนที่สื่อเห็นนะครับถ้าทำอย่างไม่ตรงไปตรงมาสื่อก็จะรู้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันปิดกันไม่ได้ในโลกปัจจุบันนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครทำอะไรไม่ตรงไปตรงมาทำไม่สุดทางนะครับมันก็ไปไม่รอดหรอกครับนะนะครับ
ขอบคุณครับ
นะโอเคครับ
อันนี้คือเดินทางไปประชุมต่อที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตอนหกโมงเย็นเดี๋ยวจะเข้ายื่นนะ